วันนี้จะมาผ่าหัวใจหมูและอธิบายระบบหมุนเวียนเลือดกันค่ะ อุปกรณ์มีถาดผ่าตัด มีดผ่าตัด กรรไกรผ่าตัด หลอดสีต่างๆ หลอดฉีดยา ปากคีบ แท่งแก้วคนสารค่ะ จากนั้นนำหัวใจมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เมื่อทำการล้างทำความสะอาดหัวใจเรียบร้อยแล้ว เราจะนำหัวใจมาซับด้วยทิชชู่ที่สะอาด และป้องกันไม่ให้ทิชชู่ติดลงไปในหัวใจ สังเกตลักษณะภายนอกของหัวใจ เพื่อระบุว่าด้านใดเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวา โดยใช้มือบีบจะพบว่าด้านที่แข็งกว่าเป็นหัวใจด้านซ้าย เนื่องจากผนังหัวใจของด้านซ้ายจะหนามากกว่าด้านขวา ให้หัวใจด้านซ้ายอยู่บนขวามือของผู้ผ่า และเห็นหลอดเลือดโคโรนารีอาร์เทอรีอยู่บริเวณผิวด้านนอกอย่างชัดเจน เมื่อสังเกตด้านบนของหัวใจ จะเห็นส่วนเล็กๆที่เป็นเอเทรียมซ้ายและเอเทรียมขวา ส่วนด้านล่างที่เป็นขนาดใหญ่เป็นเวนทริเคิลซ้าย เวนทริเคิลขวา คำถามมีอยู่ว่า ทำไมหัวใจห้องล่างซ้ายถึงมีกล้ามเนื้อหนากว่าหัวใจห้องอื่น ตอบ เพราะว่าหัวใจห้องล่างซ้าย สูบฉีดเลือดให้เอออร์ตาไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย สังเกตหลอดเลือดต่างๆที่ติดกับหัวใจ โดยหลอดเลือดที่มีผนังหนาที่สุดเรียกว่าเอออร์ตา ซึ่งหลอดเลือดนี้จะต่อกับเวนทริเคิลซ้าย ส่วนอีกหลอดเลือดหนึ่งมีผนังบางกว่า ซึ่งต่อกับเวนทริเคิลขวาเรียกว่าพัลโมนารีอาร์เทอรี นอกจากนี้เมื่อสังเกตหลอดเลือดบริเวณเอเทรียมขวา พบว่ามีหลอดเลือดสองหลอด คือ เวนาคาวา โดยหลอดเลือดหนึ่งรับเลือดมาจากส่วนหัวและขาหน้าของหมู และอีกหลอดเลือดหนึ่งรับเลือดมาจากลำตัวหมู ส่วนเอเทรียมซ้ายมีหลอดเลือดคือ พัลโมนารีเวน ซึ่งมาจากปอดซ้ายและปอดขวา ใช้แท่งแก้วสอดเข้าไปในหลอดเลือดแต่ละหลอด เพื่อสังเกตดูว่าติดต่อกับหัวใจห้องใด ใช้หลอดฉีดยาฉีดเข้าไปในเอเทรียมขวา จะพบว่าน้ำไหลไปอยู่ในพัลโมนารีอาร์เทอรี ในขณะที่ใช้หลอดฉีดยา ฉีดเข้าไปในเอเทรียมซ้าย พบว่าน้ำไหลไปอยู่ในเอออร์ตา ผ่าครึ่งหัวใจ โดยวางหัวใจบนถาดผ่าตัด ให้ด้านหน้าอยู่ชิดกับถาดผ่าตัด จากนั้นใช้มีดผ่าจากปลายของเวนทริเคิลจนถึงรอยต่อกับเอเทรียม จากนั้นดึงสองส่วนของรอยผ่าให้แยกออกจากกัน สังเกตลิ้นหัวใจระหว่างเอเทรียมขวากับเวนทริเคิลขวา จะเห็นว่าลิ้นหัวใจมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆสองแผ่น เรียกว่าลิ้นไบคัสปิด และมีเอ็นหลายเส้น ซึ่งยึดระหว่างลิ้นหัวใจกับกล้ามเนื้อหัวใจ คำถามมีอยู่ว่า ลักษณะของลิ้นที่กั้นระหว่างเอเทรียมกับเวนทริเคิลบอกทิศทางการไหลของเลือดอย่างไร ถ้าลิ้นเหล่านี้รั่วจะส่งผลต่อร่างกายอย่างไร ตอบ ลิ้นที่กั้นระหว่างห้องหัวใจมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ลิ้นที่กั้นระหว่างเอเทรียมขวากับเวนทริเคิลขวา มีลักษณะเป็นแผ่นเยื่อบางๆสามแผ่นเรียกว่าลิ้นไตรคัสปิด ลิ้นนี้จะเปิดเมื่อความดันเลือดในเอเทรียมขวาสูงกว่าเวนทริเคิลขวา เลือดจึงไหลย้อนจากเอเทรียมขวาลงสู่เวนทริเคิลขวา และจะปิดเมื่อเลือดในเวนทริเคิลขวามีความดันเลือดสูงกว่าเอเทรียมขวา สอง ลิ้นที่กั้นระหว่างเอเทรียมซ้ายกับเวนทริเคิลซ้ายจะมีลักษณะเป็นแผ่นเยื่อบางๆสองแผ่นเรียกว่าลิ้นไบคัสปิด ลิ้นนี้จะเปิดเมื่อความดันเลือดในเอเทรียมซ้ายสูงกว่าเวนทริเคิลซ้าย เลือดจึงไหลจากเอเทรียมซ้ายลงสู่เวนทริเคิลซ้าย และจะปิดเมื่อเลือดในเวนทริเคิลซ้ายมีความดันเลือดสูงกว่าเอเทรียมซ้าย ถ้าลิ้นเหล่านี้ผิดปกติ เช่น มีรูรั่ว จะทำให้เลือดบางส่วนจากเวนทริเคิลไหลย้อนกลับไปยังเอเทรียมขวาหรือเอเทรียมซ้าย ส่งผลให้เลือดจากเวนทริเคิลขวาไปปอดได้น้อยลง เช่นเดียวกับเลือดจากห้องห้องเวนทริเคิลซ้ายไปเลี้ยงร่างกายได้น้อยลง เมื่อใช้กรรไกรตัดผนังของเอออร์ตาตามยาวจนถึงโคน จะเห็นลิ้นหัวใจมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมสามแผ่นวางชนกัน เรียกว่าลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาซึ่งกั้นระหว่างเอออร์ตาและเวนทริเคิลซ้าย เมื่อใช้กรรไกรตัดผนังของพัลโมนารีอาร์เทอรีจนถึงโคน จะเห็นลิ้นหัวใจมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมสามแผ่นวางชนกัน เรียกว่าลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนาซึ่งกั้นระหว่างพัลโมนารีอาร์เทอรีกับเวนทริเคิลขวา ลักษณะของลิ้นที่โคนหลอดเลือดบอกทิศทางการไหลของเลือดอย่างไร ถ้าลิ้นเหล่านี้รั่วจะส่งผลต่อร่างกายอย่างไร ตอบ ลักษณะของลิ้นที่โคนหลอดเลือด หนึ่ง ลิ้นเอออร์ติกอยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายกับหลอดเลือดแดงใหญ่ สอง ลิ้นพัลโมนารีอยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างขวากับหลอดเลือดแดงปอด บอกทิศทางของเลือด เมื่อหัวใจบีบตัว ลิ้นจะเปิดให้เลือดไหลออกจากหัวใจเข้าสู่หลอดเลือด เมื่อหัวใจคลายตัวลิ้นจะปิดเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับเข้าหัวใจ ถ้าหากลิ้นเหล่านี้รั่วจะส่งผลทำให้ หนึ่ง หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น สอง ปริมาณเลือดที่ถูกสูบฉีดลดลง สาม ภาวะหัวใจเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายจะไหลกลับเข้าสู่เอเทรียมขวาผ่านทางหลอดเลือดเวนขนาดใหญ่สองหลอดคือ ซูพีเรียเวนาคาวา นำเลือดจากส่วนหัวลำตัวบน และแขนเข้าสู่เอเทรียมขวา Inferior vena cava นำเลือดจากลำตัวส่วนล่างและขาเข้าสู่เอเทรียมขวา เมื่อเอเทรียมขวารับเลือดจากเวนาคาวา เมื่อบีบตัวเลือดไหลเข้าสู่เวนทริเคิลขวาโดยผ่านลิ้นไตรคัสปิด เมื่อเวนทริเคิลขวารับเลือดมาจากเอเทรียมขวา เมื่อบีบตัวเลือดจะไหลผ่านลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนาเข้าสู่พัลโมนารีอาร์เทอรี และเมื่อพัลโมนารีอาร์เทอรีลำเลียงเลือดไปยังปอดทั้งสองข้างเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส พัลโมนาพัลโมนารีเวนนำเลือดจากปอดทั้งสองข้างเข้าสู่เอเทรียมซ้าย เมื่อเอเทรียมซ้ายรับเลือดจากพัลโมนารีเวน เมื่อบีบตัวเลือดเข้าสู่เวนทริเคิลซ้าย โดยผ่านลิ้นไบคัสปิด เมื่อเวนทริเคิลซ้ายรับเลือดมาจากเอเทรียมซ้าย เมื่อบีบตัวเลือดจะไหลผ่านลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาเข้าสู่เอออร์ตา เมื่อเอออร์ตาแตกแขนงแยกไปยังส่วนต่างๆยังส่วนต่างๆทั่วร่างกาย